เมล่อนบอล
เดี๋ยวเริ่มต้นที่ ใส่มูสกลิ่นเมลอนครับ
มูสกลิ่นเมลอน
ใช่ครับไปที่ 30 ml
อันนี้มันจะเป็นเหล้าไหมอันนี้
ใช่ครับคือแอลกอฮอล์ฮะ
คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าเป็นกลิ่นเมลอนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่มันจะคล้ายๆพวกแบบ ทริปเปิลเซกอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
อ่ะถ้าพี่โป้งลองหายใจเข้าใกล้ๆขวดดูนะครับกลิ่นเมลอนออกมาเลย
อ่าฮะ อืม เออว่า
ต่อด้วยทริปเปิลเซคครับ
ต่อด้วย
20 ml
ทริปเปิลเซกเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปใน shaker ครับ
ใช่ครับและสุดท้ายครับวอดก้า
วอดก้า
20 ml ครับ
20 ml เฮ้ยส่วนผสม มีแค่นี้เองเหรอครับ
สุดท้ายใส่ lemon mix ครับไปที่ 20 ml
โอเค ก็คือส่วนผสม4อย่างครับ
ใช่ครับถ้าไม่มี lemon mix ก็อาจจะใส่เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องเติมน้ำเชื่อมไปนิดนึง
อ๋อโอเค ก็ไซรัปมะนาวนั่นเองครับอันนี้ต้องใส่น้ำแข็งเยอะไหมครับ
พอประมาณครับ
โอ้โหสีเขียวเมลอนน่ารับประทานใส่น้ำแข็งลงไปแล้วก็
ปิดฝาครับ
เช็คออกมาแล้วครับสีก็แบบเมลอนเมลอนครับ เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
จากนั้นครับ เราจะนำเครื่องดื่มของเราครับเทใส่แก้วที่เตรียมไว้ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ
ก็คือเป็นแก้วที่ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วรอไว้แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยสีแบบ เมลอนมากนี่ผมนึกว่าเรากำลังจะกินเขาเรียกอะไรนะ พวกหวานเย็นน่ะ น้ำแข็งใสอะไรเงี้ย สีสวยเมลอนมากครับนี่แบบเทออกมาผมนึกว่าเรากำลังจะไม่ได้กิน
ใช่ครับ
cocktail ครับกำลังจะกินพวกแบบ น้ำแข็งใสใส่นมอะไรอย่างงี้
ใช่ครับก็อาจจะคนเล็กน้อยนะครับ
คนเล็กน้อยน้ำแข็งมันก็จะละลายออกมาเป็นส่วนผสมด้วยครับ
จากนั้นก็จะตกแต่งด้วยตัวเลมอนครับ
เอาเลมอนมันเหน็บเข้าไปครับ
ปาดให้เป็นแผ่นกลม แล้วก็ต่อด้วยใบมิ้นท์ครับ
ใบมิ้นท์นี่อาจจะเพิ่ม กลิ่นความเป็นมิ้นท์เข้าไปหน่อย
ใช่ครับ
เมลอนเมลอนเลยครับสีสันสดใสเมนูนี้มีชื่อว่า
เมล่อนบอลครับ
เมลอนบอลเมลอนเมลอนเมลอนบอลเมลอนเมลอนบอล เมลอนบอลครับ สีสวยสดใสนะครับ เอ้ยผมถามนิดนึงคุณครูเคนทำไมมันถึงชื่อเมลอนบอลครับไอ้เมลอนพอเข้าใจเพราะว่ามันเป็นน้ำเมลอน
ใช่ครับ
แต่บอลมันคือไงครับ
บอลจริงๆถ้าเกิดเราใช้เป็นน้ำแข็งจะใช้เป็นน้ำแข็งกลมครับ